ยังดีกว่าไม่ได้ ยังดีกว่าไม่ได้6ไปดิ6บาทไปดิแต่ไปอีก2บาท ไปอีก12บาทโอ้โหว้าวจ้าว้าว บอกได้เลยว่า แตกแบบนี้ก็สุดตาร์ทกันไปเลยนะสุดตาร์ทกันไปเลย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ก็เล่นกันให้ดูเพื่อความสนุกความสนานนะตัวนึงให้ดูความสนุกความบันเทิง ก็ดูได้นะดูตอนกินข้าวดูตอนก่อนนอนรับรองว่าฟินเวอร์อยู่แล้วนี่ไงแค่ดูอย่างเดียวก็มันได้โอ้โหแต่ไปลุ้น K นี่สมุดแตกซะก่อน สมุดมาอีก ได้ Y โอ้มี K แน่นอน K แน่นอน Y กลางได้ Q อีกได้ Q อีกอะไรมาอีก ไม่มีตัวเหมือน2ช่องโอ้โหสมุดไม่เข้าแต่ Q เข้าโอ้โหคูณ6ไปแล้วครับตอนนี้ลุ้นสมุดกับโอ้โห scatter ปืนแรกปืน2ปืน3โอ้โหสมุดมานี่ไงเดี๋ยวลุ้น scatter สมุดมาว่ะ อ่ะอย่างน้อยๆช่อง3ต้องมี J นะจ๊ะ J สมุดโอ้ J มาช่อง4 A มาต่อ A มาต่อและเป็น Q รอบนี้ K ช่องแรกมาอีก ไหลไปอีก แม่จบกันที่50บาทโอ้โหมาแล้วจ้า feature มาแล้วจ้า8ครั้งไปจ้า สวัสดีทุกๆคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็กลับไปอยู่กับเฮียชัยแรมโบ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมสาวจีนจากค่าย PJ กันอีกแล้วนะวันนี้ ถือว่าเป็นเกมใหม่อีกหนึ่งเกมที่ยังน่าสนใจอยู่กันสำหรับค่าย PG วันนี้เดี๋ยวเฮียจะพาทุกคนมาลองดูแล้วกันว่าจะรุ่งหรือจะร่วงเป็นยังไง ไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับทุกคนแหม ได้จังหวะแล้วก็กดกันไปเลยครับที่ไม้ละ10 บาทดูซิ จะ ได้หรือเปล่าเหนียว scatter มา2ตัวติดยังไงซิยังได้อยู่ตอนนี้ยังได้อยู่โอ้น้องปันปันมาอีกแล้วนี่ไงน้องปันปันมา เอ้ยโอ้ไม่มี10ตรงกลางนี่มีขอบทองนี่ได้วายนะจ๊ะมีขอบทองมานี่ได้วายนะจ๊ะ ดูไปนี่ไปเล่นแบบนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าลุ้นอย่างเดียวนะจ๊ะลุ้น feature นะขอให้ feature เข้า scatter เข้า4ตัวนะเกมนี้กับ4ตัว รับรองเลยว่าถ้าเข้ามาแล้วบอกเลยว่า แจ่มโบะนะแจ่มโบะเลย โอเคตอนนี้ไหลกันต่อไปเรื่อยๆกัน ตอนนี้มาอยู่กันที่ไม้ละ10 บาทโอเอมาเอมาก่อนไหลมาเค ไม่หมุนไปเคอะไรครับเนี่ยโอ้เรานี้มีไว้โอ้โห scatter มา2ตัวนี่ scatter 1ตัวคูณ2นะจ๊ะเผื่อใครไม่รู้เฮียบอกไว้ก่อนแล้วกัน นอกจากจะได้หมุนฟรีแล้วนะ scatter 1ตัวมีค่าเท่ากับคูณ2นี่ไงมี2ตัวก็คูณ4แต่เพราะฉะนั้นก็คูณกันไปโอ้ได้วายต่อเนื่องนี่ไงจ๊ะช่อง3มาวายอีกโอ้โหรออะไรแล้วไปกันเลย หมุนไปโอ้โหนี่แตกเยอะมีคูณ2ด้วย scatter มาแล้ว1อุ้ย scatter มาอีก1เป็นคูณ4ได้ชุดนี้ไปก็หวานหวานแล้วจ้า เจ เจไม่มาน้องปันปันมาแทน เสียดายจังนะ แต่ยกกระดานมาคูณ2อีกครั้งหนึ่งไป32บาท ไม่แย่ไม่แย่โอ้โหได้ต่อรอบที่2ไปอีก6บาท ไปอีก6บาท10ต้องโอ้โห10ไม่มาเป็น A เฉย ยังไงดียังดีกว่าไม่ได้ยังดีกว่าไม่ได้6ไปดิ6บาทไปดิแตกไปอีก2บาท ไปอีก12บาทโอ้โห ว้าวจ้าว้าว บอกได้เลยว่า แตกแบบนี้ก็สุดตาร์ทกันไปเลยนะสุดตาร์ทกันไปเลย มาดูกันต่อซิจะ ไปต่อกันอีกที่เท่าไหร่ดีวันนี้ยังไม่หมดนี่ไงโอ้โหแตกต่อเนื่องจริงๆแตกต่อเนื่องจริงๆดีงามพระราม12โอ้โหไหลไปอีกไหล มาอีกแล้วแตกเรื่อยๆแตกแบบต่อเนื่อง ไม่หยุดฉุดกันไม่อยู่จริงๆแหมรอบนี้มาถือว่าดีเหลือเกินและสำหรับใครนะที่อยากดูเฮียชัยเล่นแบบนี้ก็มาเจอกับเฮียชัยได้ทุกวันเวลา2ทุ่มนะจ๊ะ2ทุ่มนะจ๊ะที่ช่อง YouTube ของเฮียชัยแรมโบ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ก็เล่นกันให้ดูเพื่อความสนุกความสนานนะก็เล่นให้ดูความสุขความบันเทิง ก็ดูได้นะดูตอนกินข้าวดูตอนก่อนนอนรับรองว่าฟินเวอร์ ไปอีกนะไม่เล่นตามนะจ๊ะน้องหนูทั้งหลาย ดูเฮียเล่นก็สนุกจะแย่อยู่แล้วนี่ไงแค่ดูอย่างเดียวก็มันได้ โอ้โหเราไปลุ้นเคนี่สมุดแตกซะก่อน สมุดมาอีก ได้วายโอ้มีเคแน่นอนเคแน่นอนวายกลางได้คิวอีกได้คิวอีกอะไรมาอีก ไม่มีตัวเหมือน2ช่อง วายช่อง3นี่ยังถือว่ามีโอกาสดีๆนะเนี่ยแหมเสียดายจริงๆนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว ไปต่อเคมาเคมา อู้10 10มาช่องแรกเฉียดไป นี่นะลุ้นอย่างเดียว feature จะเข้าไหม feature จะเข้าไหมไม่เข้าก็เพิ่มงบกันสักนิดนึงดีกว่านะให้พอได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ นะเล่นไปจะได้ไม่น่าเบื่อนี่ปรับจาก10บาทเป็น40บาทเลยโอ้โหเปิดฉากมา32ว้าวอุ้ยน้องปันปันขอบทองโอ้โห ไม่แตก แตกตัวอื่นแทน ไหลไปอีก ไหลไปอีก เอ้ย10มาดิคูณ2ไปอีกไปอีกสมุดช่องแรกสมุด โอ้โหสมุดไม่เข้าแต่ Q เข้าโอ้โหคูณ6ไปแล้วครับตอนนี้ลุ้นสมุดกับโอ้โห scatter ปืนแรกปืน2ปืน3โอ้โหสมุดมานี่ไงจะลุ้น scatter สมุดมาว่ะ อ่ะอย่างน้อยๆช่อง3ต้องมี J นะจ๊ะ J สมุดโอ้ J มาช่อง4เฮ้ยเสียดายจัง แต่อย่างน้อยรอบนี้ไปได้ 2,000 กว่าบาทก็บอกได้เลยว่าจะโบ๊ะ นะจ๊ะจะโบ๊ะ ไหลกันต่อไปไหลกันต่อไปเขย่าแรงและแตกไม่ว่า เขย่าแรงเขย่านานไม่แตกนี่มีเครื่องกันแน่นอนนะจ๊ะ ไปอีกตอนนี้ไหลกันไปอีกคูณ2มาคูณ2มารอบนี้ไหลไปอีก ได้อีกหรือเปล่า เจมาคูณ2ไปอีกเป็นคูณ4สมุดสมุดได้ยกแถว ไหลมาอีกเอ้ยไม่มีไห คูณ4ไปคูณ4ไปสมุดคูณ4ไป10มาคูณไปอีก4 K เอ้ย K มานี่ไง K มา ไปดิไหลไปอีกไหม ไปได้อีกไหมไปได้อีกไหมเอ้ยโอ้น้องปันปันแตกกับตัวเจ ว้าวบอกเลยว่าว้าวว้าว จัมโบ้ครับทุกคนจัมโบ้ เยี่ยมไปเลยรอบนี้เคมาอีก มาเขย่าแรงๆแล้วก็แตะโอ้โหเมื่อกี้ ยังดียังได้10แต่เกือบจะได้คิวขอบทอง แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่แย่ไม่แย่เอมาต่อเอมาต่อและเป็นคิวรอบนี้เคช่องแรกมาอีก ไหลไปอีก แม่จบกันที่50 บาทโอ้ยมาแล้วจ้า ฟีเจอร์มาแล้วจ้า8 ครั้งไปจ้าว้าวแจ่มโบ๊ะ บอกได้เลยครับว่าดีงามพระราม15รอบนี้ นะ บอกเลยว่าดีจริงสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกเฮียชัยบอกเอง ป๋านี่รอบแรกมาถึงก็จัดไปเลยครับกับรางวัลก้อนโต แหมแล้วได้ scatter ตอนมาแล้ว40อะครับทุกคนดูดิมาแล้ว จัดไปมาแรกก็ 1,500 พันไม่ใช่ 1,500 1,100 1,100 ว้าว มารอบนี้แต่ว่าคุ้มแล้วนี่นะแล้วก็ได้ scatter ในนี้อีกได้หมุนเพิ่มอีก1ครั้งคูณเพิ่มด้วยนะโอ้โหแล้วแตกอีกรอบนี้คูณ10แม่เจ้าแม่เจ้าแจ่มไปเลยวายแถวกลางอีก ไปมาเอ้ยได้หน่อยนิดนึงก็เอา น้องปันปันโอ้ยน้องปันปันไม่มาช่องแรก เสียดายแต่นี่ยังได้มา 1,000 บาทโอ้บอกเลยว่ารอบนี้มาก็คุ้มโคตรๆแล้วครับทุกคน ไหลไปอีก ไหลไปอีก ไปอีกโอ้โหสองครั้งสุดท้ายมา อร่อยสุดท้ายแล้วมาสุดท้ายเอาหน่อย โอ้ยไม่ได้แตกแต่ได้กันไปหวานๆรอบนี้กี่บาทนะจำไม่ได้แล้วบวกไม่ทันนี่ไง 2,172 บาทกับการหมุนฟีเจอร์ครั้งนี้ครับทุกคน ว้าวเฮียบอกได้เลยคำเดียวครับว่าจัมโบ้นะจ๊ะ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเฮียด้วยอยากมาดูเฮียเล่นกัน สดๆได้ทุกวันเวลา 2 ทุ่มตรงนะจ๊ะ กับช่องของเฮียชัยแรมโบ และสำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า